สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคนละลาค่ะ ฐิติมา สีหะวงค์นะคะ ทำไมต้องมาทำ TSW ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรามีความเชื่อค่ะทุกคนคะ จากเริ่มแรกเลยนะคะ คือเราเรียนรู้จากคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ จากแต่ก่อนเป็นคนอารมณ์ร้อนโมโหหมุดหงุดหงิดคือทุกสิ่งทุกอย่างคืออยู่กับเราหมดเลยค่ะ ทุกคนคะ ลูกผัวนี่ใกล้ไม่ได้ค่ะนะคะ คือแตกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเราพอมาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดได้เรียนคลิปแม่ครูสิตาแล้วมันทำให้เรามีความสุขขึ้นนะคะ ครอบครัวก็ดูอบอุ่นขึ้นนะคะ มันทำให้เรานะคะ คิดดีคิดบวกนะคะ คิดอะไรมันก็ตอนนั้นก็ขายของอยู่นะคะ ที่ร้านมันก็มีลูกค้าเข้าค่ะ ทุกคนคะลูกค้าเข้าเยอะมากนะคะ คือเราเชื่อเลยค่ะ เราไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนค่ะ ทุกคนคะแต่มันมีคอร์สสอนทุกอย่างค่ะ มีคอร์สในระบบสอนทุกอย่างที่เหลือมันขึ้นอยู่กับความเชื่อและการที่เราลงมือทำนะคะ การกำไรนะคะที่ทำ TSW นะคะกำไรในระบบนะคะ สองแสน บาทนะคะ ไม่รวมอ่าโปรโมชั่นท่องเที่ยวนะคะ ประมาณ สี่หมื่น นะคะ แล้วก็กำไรขายปลีกอีกนะคะ แล้วก็เสกสร้างนะคะ คือเราไปซื้อที่อยู่บ้านนอกเนาะก็คือแบบว่าไม่คิดว่ามันจะได้นะคะ แต่เรามีความเชื่อเราใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราก็สามารถที่จะเสกสร้างนะคะ ซื้อที่ตรงนั้นได้นะคะ ทุกอย่างค่ะมันเกิดจากความเชื่อแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาค่ะ ถึงแม้ว่าไม่มีใครไปต่อแต่เราเชื่อมั่นในความดี เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำมันดีที่สุดแล้วเราก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่านะคะ TSW มันคือทางลัดทางรอดสำหรับทุกๆคนใครเจอเราโคตรโชคดี เรามีความเชื่อมั่นแบบนั้น เราเชื่อว่าครูสิตาคือปาฏิหาริย์แห่งชีวิตสำหรับทุกๆคนค่ะ นี่แหละค่ะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันมีมากมายมหาศาลความสุขการเงินการงานคือ เราและที่แล้วที่สำคัญนะคะ ทุกคนคะเราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนมากมายได้ด้วยค่ะ เพราะว่างานที่เราทำอะค่ะ งานร้านอาหารตอนนี้มันไม่สามารถที่จะช่วยผู้คนมากมายได้ แต่งานออนไลน์ที่เราทำตรงนี้ TSW ตรงนี้ เราเชื่อมั่นว่าใครได้เรียนคอร์สในระบบยังไงก็ประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าเขาพร้อมที่จะเรียนรู้จริง ๆ ค่ะนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนได้เจอปาฏิหาริย์เช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ